นี่งานบั้งไฟพญานาคใช่ไหมเนี่ย
เอาแหวนมาเจ้านาย
เอาแหวนมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยให้มันไป
ฮึบ ในที่สุดข้าก็ได้แหวนวงนี้คืนมาข้าอยากจะบอกว่าแหวนวงนี้มันไม่ใช่แหวนธรรมดาแหวนวงนี้เมื่อสวมแล้วมันจะแสดงด้านมืดของตัวตนของมันออกมา
อัศวินอย่างข้าไม่มีดังด้านมืดหรอก
โอ้โห
เพราะข้าเนี่ยชาวล็อกอยู่แล้ว
ไอ้ชาวล็อกกับข้าอย่างแกจริงๆแล้วด้านมืดของแกมันก็เป็นเยี่ยงนี้
ไม่มีทาง ไม่มีทางอยู่แล้วอะ อะไรอะมาผมไหมอะ โอ้ยส่วงนี้ก็ตายแน่ อะไรโอ้ยอะไรก็ไม่รู้อะ
และ
ทำอย่างเงี้ย
และน้ำจริงของแก
แล้วทำไมเจ้าต้องทำกับข้าอย่างนี้
เห็นไหมแกรู้ยังว่าตัวจริงของแกคือใคร
ข้าไม่ยอมรับว่าข้าจะเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
ยอมรับหรือยัง
ไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับ
ไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไอ้ เจ้ามาทำอย่างนี้ข้าได้ยังไง
ไม่มีใครยอมรับตัวเองหรอกว่าแท้จริงตัวเองเป็นอะไร
นายท่าน
เป็นท่านอะไรเป็นท่านอะไร เล่นกับข้าหน่อยก็เหรอ
นายท่าน
แกก็ยังไม่รู้ใช่ไหม ว่าตัวจริงของแกคืออะไร
ตัวจริงของข้าเป็นแบบนี้นายท่าน
ด้านมืดของแกก็คือ
จ้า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 
เฮ้ย
จ้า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 
น่ารักเลยเหรอ
จ้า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 
เฮ้ย
นายท่าน เมื่อกี้ข้าเป็นอะไรไป จ้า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 นั่นตัวนั่นตัวอะไรอ่ะ นายท่าน ข้าเป็นอะไรจ้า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 
เจ้าเล่นอะไรกันอยู่เล่าฮะทำไมอ่ะ เล่นอะไรกันอยู่เล่น ทำไม
จ้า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 
ไม่ไอ
อะไรเนี่ยเล่นอะไรกันอยู่
ของเขา เจ้าอยากจะลองตัวจริงหรือยัง อย่านะอย่าทำองค์หญิงข้า
องค์หญิงคนนี้ นิสัยจริงๆตอนนี้เป็นอะไร
เจ้าอย่าทำอย่างนั้นนะ
แกอยากรู้ไหมองค์หญิงคนนี้ ธาตุแท้ที่แท้จริงของเธอคืออะไร
อย่านะอย่า
มองหน้าทำไม
เอา
ทำหน้าตาแต่งงานแล้วไม่ใช่เหรอ
อ้าว